คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้พามาหยังเบิ่งทางหลังเปลี่ยนเออเตือดพี่น้อง นั่นนี่แนวพามาพี่น้องนั่นบ่ พามาเบิ่งควายงามอีกแล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้จะพามาเบิ่งควายงามควายงามของคุณยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้มาใหม่เลยงามๆเลยพี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คนมาเบิ่งราคามาเบิ่งความงามของควายตัวนี้ว่าสิ คมนี่ว่าสิงามส่ำใดเป็นแบบใดลักษณะดีบ่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อมื้อนี้ไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องยะสวัสดีครับมื้อนี้โอ้พี่น้องป้องไปเห็นบ่ครับ พี่น้อง ฮัดแม่นี่งามเลยพี่น้องเขาก็งาม มึงครับขากับขาวทุ่งเท่าโอ้พี่น้องป้องไปพุ่นนะครับ มีอ่องข้อสองอ่องเลยพี่น้อง ผูกโบพร้อมหมดแล้วพี่น้องไม่ค่อยแม่นี่ โอ้พี่น้องเบิ่งกัน ให้มันทั่วๆพี่น้อง หางกันเงาครับค้นหางกันใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอาดาครับ โอ้มีลูกครับมีลูกติด ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้ พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งกันงามๆครับพี่น้องสำหรับกล้วยแม่นี่โคมนี่ครับพี่น้อง พามาเบิ่งมื้อนี้ เกียบมืดก่อนพี่น้องเกียบมืดก่อนฝ่ามาด่วนเลย คุณย่ามื้อนี้สิเปิดกล้วยตัวนี้กล้วยตัวนี้เป็นจังไดมาจังไดเว้าสู่ฟังดู
ก็เป็นก็ว่ามันควายงามครับเป็นบ้านนี่ล่ะ
กล้วยบ้านๆเนาะ
หางไงเนาะมันหางไงนิดหน่อย
โอ้โครงสร้างมันดีแม่นบ่ครับ
โครงสร้างดี
โครงสร้างดีสำหรับกล้วยแม่นี่
เขาก็ว่าบ้าก็ว่าของเขาแหละเขาว่าสายทางเพชรอุดรพุ่นล่ะ
โอ้สายทางเพชรอุดรพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับ เบิ้งครับเบิ้งลักษณะหน้าตานะครับเบิ้งเขาครับพี่น้องป้องปลายนะครับ เขางามเลยพี่น้องเขางามเลยเบิ้งอ่องข้อนะครับอ่องข้อผูกโบข้างล่างมีอ่องบนอีกต่างหากพี่น้องเอิกบักพร้าวก็มีครับ
ข้าวใหญ่ หนังหนาปลาใหญ่ดี
พี่น้องมองไป กล้วยตัวนี้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามตัวสามกับตัวย่างนั่นบ่
ครับ
สามกับตัวที่ย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องที่อยู่น้ำแม่น่ะ ในท้องน่ะมีบ่ครับ
มีครับ
ในท้องมีอยู่เนาะ
ครับ
เสื่องตัวใดไว้เฮ้
เครื่องเพชรอันนั้นครับ
เสื่องเพชรอันนั้นไว้พ่อแม่พี่น้องเสื่องเพชรอันนั้นไว้ เสื่องได้โดนมาเลยแล้วครับ
ที่เดือนที่เขา5 เดือนนะครับ
มีใบวะ
มีครับ
มีใบรับประกันเนาะพี่น้องเนาะ
รับประกันครับรับประกัน
โอ้พี่น้องมีใบพร้อมเด้อพี่น้องเสื่องเพชรอนันต์ไว้พี่น้องโอ้ควายตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้อง ความสูงกับพ่อได้เด้อครับเดี๋ยวผมสิวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับ เบิ่งชัดๆครับเบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งหางเบิ่งข้อนะครับเบิ่ง
รับประกันตามนี้ทุกอย่างครับ
โอ้ตัวนี้บ่มีตำหนิครับกล้วยแม่นี่ น่าเอาไปต่อยอดให้พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ โอ้งามงามงามครับเดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งนะครับไม่วัดห้องขาวๆนะครับ ประมาณ
138ครับ
138แม่นบ่138พ่อแม่พี่น้องได้อผมเบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้บ่ได้ตัวกันนะเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ ครับ โอเคครับผม ประมาณ137ไปหา38นี่เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง ควายแม่นี่ ควายโคมนี่นะครับลูกตัวผู้แม่นบ่
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ได้จักเดือนแล้วได้จักปีแล้ว
ลูกได้5 เดือนครับ
ลูกได้5 เดือนพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกนะครับ
ลูก5 เดือน6 เดือน6 เดือนนี่แหละครับ6 เดือนนี่
ลูก5 เดือนที่เขา6 เดือนเตรียมนี่ละพี่น้องนะครับ เป็นควายบ้านๆนะครับพอคุ้มฝูงนะครับเสื่องไว้ครับตัวนี้ สีงามนะครับบ่ดำนะครับควายตัวนี้
สีเหล้า
สีควายสีเหล้าว่าท่านพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับลูกเพิ่นกับแม่เพิ่นครับ บัดนี้มาฟังราคาน้ำกัน พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนครับบัดนี้ มาฟังราคาน้ำคุณยาน้ำกันเพิ่นที่เปิดเท่าไรเปิดเท่าไรเฮ้ยควายตัวนี้โคมนี่
เปิด 85,000ครับ
เปิด85,000เด้อพี่น้องป้องไปต่อรองหน่อยเนาะ
ครับตัวร่างในเบิดมือ
ต่อรองได้เบิดมือพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมที่ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเด้อควายโคมนี่นะครับ ห้อง85,000พี่น้องพอฟังเลยราคาครับบ่ถือว่าสูงบ่ถือว่า ต่ำนะครับกลางๆนะครับพอฟังเลยมาพออยากเอาควายไปต่อยอดนะครับควายลูกสามนะครับควายลูกสามเป็นควายงามเลยครับพี่น้องป้องไปอีกควายแม่หนึ่งโคมหนึ่งนะพี่น้อง อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรให้ติดต่อสอบถามเบิ่งน้ำคุณยานะครับว่าติดต่อรองราคากันได้หน่อยได้หลายปานใดมีบริการรับส่งบ้านค่าเพิ่นอยากให้อันไปส่ง
รับส่งภายในหนองบัวลำพูครับ
รับส่งภายในหนองบัวลำพูเนาะฟรีแม่นบ่
นี่ครับ
ฟรีโอเคพ่อแม่พี่น้องรับส่งฟรีพร้อม หันภายในจังหวัดเด้อหันจังหวัดอื่นเฮาจังว่ากันอีกเทีนึงเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับกล้วยแม่นี่ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมกด เบอร์โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เด้อครับเด้อกดไลค์กด Subscribe ช่องตระกูลกอพอเพียงน้ำแน่พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งควายงามอีกโคมหนึง สำหรับคุณยะ ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับหาควายดีๆงามๆมาสู่พี่สู่น้อง คนการเกษตรบ้านเฮาได้เอาไปเลี้ยงไปต่อยอดกันเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ